พระธรรมเลวีนิติ บทที่สิบเก้า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงแจ้งชุมชนอิสราเอลทั้งหมดว่า เจ้าทั้งหลายจงบริสุทธิ์เพราะเราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์ เจ้าทุกคนจะต้องเคารพบิดามารดาและถือรักษาสะบาโตของเรา เราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า อย่าหันไปหาหรือกราบไหว้รูปเคารพ หรือหล่อโลหะเป็นพระสำหรับเจ้า เราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า เมื่อเจ้าถวายเครื่องสันติบูชาแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า จงทำอย่างถูกต้อง เพื่อจะเป็นที่ยอมรับแทนตัวเจ้า จงกินในวันที่ถวายนั้นหรือในวันรุ่งขึ้น ส่วนใดที่เหลือค้างถึงวันที่สามต้องเผาทิ้ง ถ้านำมากินในวันที่สามก็เป็นสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ และเราจะไม่ยอมรับ ใครก็ตามที่กินจะต้องรับผิดชอบ เพราะเขาได้ทำให้สิ่งที่บริสุทธิ์แด่องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นมลทิน บุคคลนั้นจะต้องถูกตัดออกจากหมู่ประชากรของเขา เมื่อเจ้าเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ธัญญาหาร อย่าเก็บเกี่ยวจนถึงขอบนาและอย่าเก็บเมล็ดข้าวซึ่งตกเกลื่อนตามพื้นดิน อย่าเก็บผลองุ่นซ้ำเป็นรอบสอง หรือเก็บที่หล่นอยู่ตามพื้น จงปล่อยไว้เป็นส่วนของคนยากจนและคนต่างด้าวเพราะเราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า อย่าลักขโมย อย่าโกหก อย่าหลอกลวงซึ่งกันและกัน อย่าสาบานเท็จโดยอ้างนามของเรา นั่นเป็นการลบหลู่พระนามพระเจ้าของเจ้า เราคือพระยาเวห์ อย่าปล้นชิงหรือเอารัดเอาเปรียบเพื่อนบ้าน อย่าหน่วงเหนี่ยวค่าแรงลูกจ้างไว้จนถึงรุ่งเช้า อย่าแช่งด่าคนหูหนวก หรือกลั่นแกล้งคนตาบอดให้เดินสะดุด แต่จงยำเกรงพระเจ้าของเจ้า เราคือพระยาเวห์ อย่าบิดเบือนความยุติธรรม อย่าลำเอียงเข้าข้างคนจนหรือคนใหญ่คนโต แต่จงตัดสินความอย่างเที่ยงธรรม อย่าเที่ยวซุบซิบนินทาว่าร้ายในหมู่ประชากรของเจ้า อย่ามุ่งร้ายหมายขวัญเพื่อนบ้าน เราคือพระยาเวห์ อย่ามีใจเกลียดชังพี่น้องของเจ้า จงตักเตือนเพื่อนบ้านอย่างตรงไปตรงมา เพื่อเจ้าจะไม่ต้องมีส่วนร่วมในความผิดของเขา อย่าหาทางแก้แค้นหรืออาฆาตจองเวรคนใดในหมู่ประชากรของเจ้า แต่จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เราคือพระยาเวห์ จงรักษากฎหมายของเรา อย่าผสมพันธุ์สัตว์ต่างชนิดกัน อย่าหว่านเมล็ดพืชต่างพันธุ์ปนเปกันในที่ดินของเจ้า อย่าสวมเสื้อผ้าที่ทอจากวัสดุต่างชนิดกัน ชายใดหลับนอนกับทาสหญิงซึ่งมั่นหมายกับชายอีกคนหนึ่ง แต่ทาสหญิงคนนั้นยังไม่ได้ถูกไถ่ไว้หรือยังไม่ได้รับอิสรภาพ ชายหญิงคู่นั้นจะต้องถูกลงโทษตามสมควรแต่ทั้งคู่ไม่มีโทษถึงตาย เพราะทาสหญิงนั้นยังไม่เป็นไทย อย่างไรก็ตามชายคนนั้นต้องนำแกะผู้มาถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นเครื่องบูชาลบความผิดที่ทางเข้าเต็นท์นัดพบ ปุโรหิต จะใช้แกะผู้ของเครื่องบูชาลบความผิด ทำการลบบาปให้เขาต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า สำหรับบาปที่เขาได้ทำ และบาปของเขาจะได้รับการอภัย เมื่อเจ้าเข้าไปยังดินแดนนั้นแล้ว และได้ปลูกไม้ผลชนิดใดก็ตาม จงถือว่าผลของมันเป็นของต้องห้าม อย่ากินผลไม้ที่เกิดในสามปีแรกเพราะถือเป็นของต้องห้าม ในปีที่สี่ ผลของมันทั้งหมดจะบริสุทธิ์เป็นเครื่องบูชาแห่งการสรรเสริญแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า แต่เจ้าจะกินผลของมันได้ในปีที่ห้า ด้วยวิธีนี้พืชพันธุ์ของเจ้าจะเพิ่มพูน เราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า อย่ากินเนื้อซึ่งยังมีเลือดค้างอยู่ อย่าทำนายโชคชะตาราศีหรือเป็นพ่อมดหมอผี อย่าถอนไรผมหรือขลิบเคราของเจ้า อย่าเชือดเนื้อตัวเองเพื่อไว้อาลัยคนตายหรือสักเครื่องหมายใดๆบนกายของเจ้า เราคือพระยาเวห์ อย่าทำให้บุตรสาวของเจ้าเสื่อมเสียโดยให้นางเป็นโสเภณี มิฉะนั้นแผ่นดินจะกลายเป็นถิ่นค้าประเวณีและเต็มไปด้วยความชั่วร้าย จงถือรักษาสะบาโตของเราและเคารพสถานนมัสการของเรา เราคือพระยาเวห์ อย่าหันไปหาคนทรงหรือหมอผี เพราะพวกเขาจะทำให้เจ้าเป็นมลทิน เราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า เจ้าจงให้เกียรติและแสดงความเคารพนับถือต่อผู้อาวุโส และจงยำเกรงพระเจ้าของเจ้า เราคือพระยาเวห์ อย่าเอารัดเอาเปรียบคนต่างด้าวในดินแดนของเจ้า อย่าทำไม่ดีกับเขา เจ้าต้องปฏิบัติต่อเขา เช่นเดียวกับคนอิสราเอลโดยกำเนิด จงรักพวกเขาเหมือนรักตนเอง เพราะเจ้าเองเคยเป็นคนต่างด้าวในประเทศอียิปต์ เราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า อย่าใช้มาตรอันไม่เที่ยงตรงในการชั่งตวงวัด จงใช้มาตรอันเที่ยงตรงในการชั่งตวงวัด ทั้งเอฟาและหินที่เที่ยงตรง เราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าผู้นำเจ้าออกมาจากอียิปต์ จงถือรักษาและปฏิบัติตามกฎหมายและบทบัญญัติทั้งสิ้นของเรา เราคือพระยาเวห์